กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกฤติเดชโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีเมษ ท่านใดที่ทราบแล้วหรือเช็คแล้ว ว่าวันเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ แต่หากท่านใดยังไม่ทราบ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ครับผู้ที่เกิดในราศีเมษนั้นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งข้างล่างใต้คลิปนี้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกฤติเดชโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัว และถือว่าเป็นดาววาสนาประจำของคนราศีเมษครับ ซึ่งในเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกนี้ ดาวพระอังคารสถิตที่เรือนวินาศ โดยมีดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ และเป็นดาวเจ้าเรือน ครองตำแหน่งเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็ง มั่นคง สมบูรณ์ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกัน จึงส่งผลพลังดีและมงคล เรือนวินาศในดวงจึงหมายถึงการได้รับการสนับสนุน มีผู้ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเป็นอย่างดี ซึ่งจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษ ช่วงนี้จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเจ้านายเป็นพิเศษ ได้รับความช่วยเหลือแบบหนุนหลัง จะเรียกได้ว่าแบบมีเส้นสายพิเศษหรือแบ็กอัพดี รวมถึงมีโอกาสได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืองานพิเศษอื่นๆด้วยนะครับต่อมาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที ดาวพระอังคาร ดาววาสนาของชาวราศีเมษ ยกเข้าสู่เรือนตนุที่แปลว่าตัวตน ดวงชะตาของชาวราศีเมษโดยตรงครับ และยังได้เป็นตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็ง มั่นคง สมบูรณ์ และเป็นรุจกโยค ปัญจมหาบุรุษโยคในทางศาสตร์ภารตะ ที่จะช่วยส่งเสริมวาสนาให้เข้มแข็ง ความขยัน ความเจริญก้าวหน้าสามารถชนะการแข่งขันต่างๆได้ ใครที่ทำธุรกิจกิจการที่มีการแข่งขัน การประกวดประมูลก็จะโดดเด่น มีโอกาสชนะสูงครับ เรียกได้ว่าจะประสบความสำเร็จในทั้งด้านการงาน การเงิน และชื่อเสียง เรียกได้ว่าโชคดียกกำลังสองเลยครับ ซึ่งจะมีผลให้กับชาวราศีเมษไปจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นเวลาประมาณ สี่สิบสี่ วัน อย่างโดดเด่นและเห็นผลได้ชัดและยังคงส่งเสริมวาสนาต่อจนถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยดาวพระอังคารจะจรมาได้ตำแหน่งนี้ครั้ง ก็วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เกือบสองปีเลยนะครับ ฉะนั้นนับเป็นโอกาสดีๆที่ดาววาสนาของชาวราศีเมษจะ ให้ความเป็นสิริมงคลสูงสุดแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ริเริ่มหรือมีแผนไว้แต่ยังไม่ได้เริ่มทำ ในเดือนมิถุนายน หกห้า นี้ต้องลุยแล้วนะครับ ความก้าวหน้าความสำเร็จจะเป็นของคุณครับ ต่อมาเรามาดูที่ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีเมษมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงานในเดือนมิถุนายนนี้ตลอดทั้งเดือนและทั้งปีครับยังคงสถิตที่เรือนกัมมะที่เป็นบ้านของดาวพระเสาร์เองครองตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงเข้มแข็งสมบูรณ์ อีกทั้งตำแหน่งของดาวพระเสาร์ยังได้เป็นเกณฑ์กับลัคนาราศีเมษเป็นสาสโยคปัญจมหาบุรุษโยค ทางศาสตร์ภรตะนะครับจะช่วยเสริมวาสนาด้านความขยันขันแข็ง ให้คุณมีจิตใจฮึกเหิมสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ทุกรูปแบบครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษจะโดดเด่นในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นปึกแผ่นมั่นคงเป็นหลักเป็นฐาน การงานอาชีพของคุณจะยังคงดีและมั่นคงต่อเนื่องตลอดทั้งปีครับ เพราะดาวพระเสาร์จะเสริมความขยันอดทนให้กับเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีเมษให้คุณมีความขยันขันแข็งกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ในงานอาชีพตำแหน่งหน้าที่ของคุณครับ ผู้ที่ทำงานบริษัทพนักงานประจำก็จะได้รับโอกาส พิจารณาความดีความชอบ ส่วนเจ้าของกิจการผู้ทำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์ก็อาจมีโอกาสขยับขยายกิจการต่อยอดธุรกิจมีชื่อเสียง ส่วนชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่กำลังว่างงานกำลังหางานอยู่ ท่านจะได้รับโอกาสมีงานให้ทำมีงานให้เลือก มีช่องทางอาชีพให้ทำเป็นอาชีพที่ดีและถูกใจท่านครับ เพราะว่าดาวการงานของท่านเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงสมบูรณ์ ย่อมส่งผลดีทางด้านการงานอาชีพของท่านแน่นอนครับ ต่อมาเรามาดูดาวเจ้าเรือนที่สนับสนุนการงานอาชีพของชาวราศีเมษครับ คุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ที่แปลว่าลาภผลจากการทำงาน หรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพื่อนแท้ หรือผู้ใหญ่หรือเจ้านายที่สนับสนุนคุณครับ ซึ่งดาวพระราหูสถิตที่เรือนตนุที่แปลว่าตัวตน ของเจ้าชะตา ราศีเมษครับ และดาวพระราหูยังครองตำแหน่งเทวีโชคที่เสริมพลังให้คุณมีผู้นิยมชมชอบ มีผู้ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ จะส่งผลให้ชาวราศีเมษมีโอกาสได้รับลาภผลผลตอบแทนจากการทำงาน งานพิเศษจ็อบพิเศษ ได้รับโอกาสจากหัวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยอุปถัมภ์คุณครับ และยังได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้ของคุณครับ จะคอย support งานของคุณให้ก้าวหน้าสำเร็จลุล่วงไปได้ หรือว่าจะเป็นลาภผลผลตอบแทนผลประโยชน์จากการทำงานในรูปแบบต่างๆ ตลอดทั้งเดือนนี้ครับ แต่ทั้งนี้ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก มิถุนายนนี้ มีดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะสถิตร่วมในเรือนตนุที่มีดาวพระราหูสถิตด้วย ซึ่งดาวสองดวงนี้ เป็นศัตรูกันครับ ดังนั้นในสัปดาห์แรก ในเดือนนี้ ชาวราศีเมษ อาจจะได้รับผลตอบแทนหรือผลประโยชน์จากการงานอาชีพก็จริงนะครับ แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นทุกขลาภหรือได้แบบต้องมีการแข่งขัน มีการ ยื้อแย่ง มีการขัดแย้ง หรือลาภผลนั้นได้มา ก็ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่นั้นๆ เรียกว่าเบี้ยบ้ายรายทางนะครับ ที่สำคัญดาวพระพุธกับดาวพระราหู คู่ศัตรู คู่วิวาทะนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องการติดต่อ การเจรจาเอกสาร อาจติดขัดหรือมีปัญหา ระวังการผิดนัด ผิดคำพูด ผิดสัญญา ดังนั้นในวันที่ หนึ่งถึงหก นี้ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ให้คิดให้ดีก่อนพูด ก่อนเซ็นเอกสารสัญญาครับ ถ้าหากสามารถเลื่อนนัดเลื่อนวันเซ็นเอกสารสัญญาในช่วง หก วันแรกของเดือนมิถุนายนนี้ได้ ก็ยิ่งดีครับ และในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ หากชาวลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรก ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรทำบุญเป็นเงินที่ลงท้ายด้วย สิบ บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระเสาร์ หรือทำบุญบริจาคสิ่งของเหล็กหิน ดิน ทรายวัสดุก่อสร้างให้กับวัด ศาสนสถาน สถานศึกษา หรือโรงพยาบาลที่ขาดแคลน หรือร่วมทำบุญซื้อที่ดิน ถวายวัด สำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรม เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ต่อมาเรามาดูดวงทางด้านการเงิน ของชาวลัคนาราศีเมษกันครับ ชาวลัคนาราศีเมษมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ในวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า นี้ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณยังคงสถิตที่เรือนตนุที่แปลว่าตัวตนเจ้าชะตาของคุณ ได้ตำแหน่งเป็นประที่แปลว่าอ่อนแอไม่มั่นคงนะครับ กุมลัคนา ส่งผลให้การเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้จะยังคงมีใช้มีติดตัวอยู่ แต่รายได้ก็อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ มีเป็นแบบประประปรายสำหรับเจ้าของกิจการหรือฟรีแลนซ์ ส่วนใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นพนักงานออฟฟิศ งานประจำก็ควรจัดสรรแบ่งเงินไว้ใช้จ่ายเป็นสัดเป็นส่วนให้ดี ตั้งแต่วันที่ต้นเดือนเลยนะครับ ไม่เช่นนั้นกลางเดือนเป็นต้นไปการเงินอาจจะฝืดเคืองได้ครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษวางแผนการเงินล่วงหน้าให้ดีให้รอบคอบครับ และต้องขยันอดทน จนเมื่อถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะยกเข้าสู่เรือนกดุมภะที่เป็นเรือนบ้านของตนเองนะครับ ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงเข้มแข็งสมบูรณ์ เรียกได้ว่าแทบพลิกชีวิตสถานการณ์การเงินของชาวลัคนาราศีเมษเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากที่เริ่มขาดสภาพคล่องมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานี้ และนับจากนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอีกหนึ่งดวงที่เด่นที่สุด ใน สิบสอง ราศีด้านการเงินครับ และการเงินของคุณจะยังคงมีสภาพคล่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการทำงานทำเงิน make money และได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ หากพลาดโอกาสนี้กว่าที่ดาวพระศุกร์จะจรมาได้ตำแหน่งนี้อีกครั้งก็รอวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉะนั้นนับเป็นโอกาสทองแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีเมษไม่ว่าจะท่านจะทำงานอาชีพอะไร เป็นเจ้าของกิจการ เป็นฟรีแลนซ์ เป็นมนุษย์เงินเดือน พนักงานประจำ ในเดือนมิถุนายนนี้ควรหารายได้ที่สอง งานที่สาม กิจการที่สี่ ถ้าคุณลงมือทำแล้วจะสามารถทำได้ดีและสำเร็จได้อย่างราบรื่นครับ กระแสเงินสดสภาพคล่อง สถานะการเงินของคุณก็จะดีขึ้นเป็นทวีคูณ ชาวลัคนาราศีเมษไม่ทำไม่รวยไม่ได้แล้วครับ และในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ หากชาวลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึง ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย ยี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์ หรือบริจาคสิ่งของเป็นอาหาร ขนมหวานเสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับสถานศึกษาหรือโรงพยาบาลที่ขาดแคลน เมื่อทำบุญแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงด้านความรัก ชาวลัคนาราศีเมษมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่รัก คู่ครองหรือหุ้นส่วน และดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความรักและเสน่ห์ เดือนมิถุนายนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเก้านี้ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณยังสถิตที่ธนุ ที่แปลว่าตัวตนเจ้าชะตาของชาวราศีเมษได้ตำแหน่งเป็นประหรือปรเกษตรที่แปลว่าอ่อนแอไม่มั่นคง กุมกับลัคนา ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเก้านี้ ผู้ที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความสัมพันธ์รักก็อาจไม่ได้หวือหวา อาจอยู่ด้วยกันอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ก็อาจไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ ต้องช่วยๆกันนะครับ ประคับประคองความรัก เอาใจเขามาใส่ใจเรา ช่วยผ่านพ้นช่วงเวลานี้ให้ได้ก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่ ไม่เจอคนที่ถูกใจ เพราะตำแหน่งดาวเป็นประนะครับ เป็นประปราย หรืออยู่ในช่วงเวลาที่อยากจะมีเวลาให้กับตนเอง เรียกว่าสุขกันแบบโสดๆกันไปก่อนนะครับ ที่สำคัญในระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมิถุนายนนี้มีดาวพระพุธและพระราหูสถิตร่วมราศี ซึ่งดาวสองดวงนี้เป็นศัตรูกันนะครับ ดังนั้นในสัปดาห์แรก ของเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด การสื่อสารกันระหว่างคนรักคนในครอบครัวให้มาก ใช้วาจาที่อ่อนหวาน ใช้ปิยวาจา แล้วเหตุการณ์จะดีขึ้นเองครับ ชาวลัคนาราศีเมษต้องประคับประคองเรื่องของความรัก รอจนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที ก็ถ้าข้ามวันไปก็คือวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนั่นนะครับ ดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณ จะยกเข้าสู่เรือนกดุมภะที่เป็นบ้านของตัวเองนะครับ ที่เป็นเรือนของการเงินและรายได้ ครองตำแหน่งเกษตราธิบดี เรียกได้ว่า ดวงด้านความรักและชีวิตคู่ของชาวลัคนาราศีเมษ จะดีเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่เริ่มจืดจางกันมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานี้ และนับจากนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ความรักของคุณจะยังคงราบรื่นต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอีกหนึ่งดวงที่เด่นทางด้านความรักเสน่หา คนรักชักนำพา ส่งเสริมการงานและการเงินเป็นอย่างดีครับ ผู้ที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ คนรักและคู่ครองของคุณจะช่วยส่งเสริมคุณ ให้มีโชคลาภประสบความสำเร็จทางด้านการงานการเงิน คู่ครองจะช่วยส่งเสริมในการทำมาหากินหากทำธุรกิจ กิจการลงทุนร่วมค้ากับคู่ครองก็จะได้ มีผลตอบแทนที่ดีมีกำไร สำหรับผู้ที่ยังโสด ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเวลานี้จะมีโอกาสได้พบกับคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ เป็นเวลาที่คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก ฉะนั้นในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการหาแฟน หาคู่ดูใจ ดาวแห่งความรักได้ตำแหน่งเกษตร คุณจะได้พบคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ เป็นผู้ที่จะช่วยส่งเสริมคุณให้ประสบความสำเร็จทางด้านการงาน ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันเลยละกัน ครับ หากชาวลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึง ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรทำบุญเป็นเงินที่ลงท้ายด้วย ยี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งเป็นกำลังของดาวพระศุกร์ หรือบริจาคสิ่งของเป็นอาหารเครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับศาสนสถาน สถานศึกษา หรือโรงพยาบาลที่ขาดแคลน เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ด้านโชคลาภ เราแบ่งลาภออกเป็นสองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือลาภจากการกระทำการประกอบอาชีพ เรียกว่าลาภผล สอง ลาภที่เกิดจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เรียกว่าโชคลาภ ซึ่งลาภผลจากการทำงานการประกอบอาชีพนั้น ได้พยากรณ์ไว้แล้วในช่วงดวงด้านการงานครับ ต่อมาเรามาดูดวงด้านโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ มีดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าโชคลาภที่เกิดจากตนเองเกิดจากการเสี่ยงโชค ในวันที่หนึ่งมิถุนายนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ยังสถิตที่เรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักทรัพย์รายได้ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับตัวเลขการเงินตัวเลขในธนบัตรหรือเลขบัญชีเงินฝากของคุณครับ และในวันที่สิบหกมิถุนายนจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนสหัชชะที่แปลว่าพี่น้อง การติดต่อสื่อสาร การเดินทางใกล้ๆ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับพี่น้อง การเดินทาง การติดต่อประสานงานของคุณครับ หากชาวลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรทำเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วย สิบเจ็ด บาท ซึ่งเป็นกำลังของดาวพระพุธ หรือบริจาคสิ่งของเป็นสมุดดินสอปากกา เครื่องเขียน คอมพิวเตอร์ ทีวี หนังสือเรียน หนังสือธรรมะ ให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสการศึกษา สถานศึกษา โรงเรียนที่ขาดแคลน เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ท้ายคลิปนี้กระผมขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟัง และขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ